ริคาโด รอสเซล ผู้ว่าเครือรัฐเปอร์โตริโกของสหรัฐก็ออกมาประกาศเมื่อวานนี้ค่ะ ว่าเขาจะลาออกจากตำแหน่งในสัปดาห์หน้า หลังจากมีพลังมวลชนมาเดินขบวนขับไล่นานกว่า 2 สัปดาห์ ด้วยความไม่พอใจต่อกรณีแชทหลุดอื้อฉาวของเขาที่หลุดออกมาค่ะ
รอสเซโลโพสต์คลิปวิดีโอใน Facebook ของตัวเองเมื่อก่อนเที่ยงคืน ที่ประกาศว่าเขาจะลาออกจากตำแหน่ง โดยมีผลบังคับตั้งแต่ 17 นาฬิกาของวันที่ 2 สิงหาคมตามเวลาท้องถิ่น และแต่งตั้งแวนด้า วัสเกส รัฐมนตรียุติธรรมเป็นผู้ว่าเครือรัฐคนใหม่ ที่จะเป็นผู้ว่าหญิงคนที่ 2 การประกาศของเขาทำให้ผู้ประท้วงที่รวมตัวกันในกรุงซานฮวนเมืองหลวง พากันโห่ร้องและเต้นรำด้วยความยินดี และรอสเซโลกลายเป็นผู้ว่าเปอร์โตริโกคนแรกที่ลาออกในประวัติศาสตร์ยุคใหม่ของดินแดนแห่งนี้ที่มีพลเมืองเพียงกว่า 3 ล้านคนเท่านั้น ประชาชนเริ่มเดินขบวนขับไล่รอสเซโลพ้นตำแหน่ง หลังจากที่สื่อเผยแพร่ข้อความสนทนาทางออนไลน์ ระหว่างผู้ว่าและคนใกล้ชิด ที่มีการใช้ภาษาดูหมิ่นกลุ่มคนหลากหลายทางเพศและผู้หญิง รวมถึงล้อเลียนผู้ประสบภัยเฮอริเคนมาเรีย เดิมรอสเซโลเสนอว่าจะไม่สมัครชิงตำแหน่งอีกในสมัยหน้า แต่ผู้ประท้วงยังไม่พอใจ และชุมนุมกดดันจนเขายอมลาออกในที่สุด